สวัสดีครับคนดู แล้ววันนี้ค่าหัวพี่จะสิบล้านแล้วนะคนดูดู เก้าจุดเก้าเก้าเก้า อีกแค่ตัวเดียวเองนี่คือการไปล่าหลังไมค์ของพี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่าว่ามันนัวขนาดไหนมา ได้แล้ว ตายหนึ่งตายหนึ่งแน่นอนกูบอกเลยตายหนึ่งแน่นอนตายหนึ่งสวยค่าหัวสิบล้านหรือยังเฮ้ย เอาไอ้เฮียยัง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 ขาดอีกตัวหนึ่งขาดอีกตัวหนึ่ง เฮ้ย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะกูจะค่าหัวสิบล้านเลยวินาทีสิบล้านเลยนะเว้ย เอา เอาเฮ้ยวินาทีสิบล้านเลยนะเว้ยแล้วมันไปไหนหมดวะโอ้โห แม่งไปหมดเลยเอาไอ้นี่ปะไอ้นี่เปิดไหมนี่ ไอ้นี่เปิดไหมนี่ ไอ้นี่เปิดเอ้ยไอ้นี่เปิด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  ไอ้นี่เปิดไอ้นี่เปิดกูเอากูสิบล้านเถอะเอากูสิบล้านเถอะมา เอากูสิบล้านเถอะมา เอากูสิบล้านเถอะ ไป ช้าแล้วต่อไปสิบล้านยังเอายังยังยัง สิบล้าน ค่าหัวกูสิบล้านแล้วโอ้โหโอ้เอาไอ้เชี่ยนี่จะเอากูไอ้เชี่ยนี่จะเอากูไอ้เชี่ยนี่จะเอากูเอากูไม่โดนนะเนี่ยเอากูไม่โดนเนี่ย สิบล้านแล้ว สิบล้านแล้วว้าวมาเทไอ้สัสเอ้าเฮ้ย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 มันจะเอากูมันจะเอากูเล่นรู้ขาวดำอ่าได้จะเอากูใช่ไหมจะเอากูใช่ไหมจะเอากูใช่ไหมได้เอากูใช่ไหมเอากูใช่ไหมนี่ไอ้สัตว์โดนไปโดนไปโดนไป ตายตายหมดตายหมดมานี่ตายหมดอ่ะตายหมดอ่ะกูสิบล้านแล้วเป็นไงอ่ะ <laughs> อู้สิบล้านแล้วอ้วนโอ้ยโอ้ยสิบล้านแล้วสิบล้านแล้วไอ้เหี้ยมาดิ โอ้โห สู้กูไม่ได้ไหวปะเนี่ยอะไร จี จี วี สี่ อะไรน้องร้องอะไรกูสิบล้านครับน้อง มันร้องมันร้องร้องใหญ่เลยมันร้องใหญ่เลยโอ้โห ร้องใหญ่เลยอ่ะโอ้โห สิบล้านแล้วว่ะคนดู เป้าหมายต่อไปของผมคือสิบห้าล้านนั่นเองนะครับคนดูเป้าหมายต่อไปผมคือสิบห้าล้านนะสิบห้าล้านนะมาดิไอ้สัตว์ สิบห้าล้านแล้วมันร้อง วี สี่ เฉยมาดิ มาดิมันร้อง วี สี่ ผมจะเล่นต่อไปนะแล้วกูสิบล้านแล้วไงดูหูหูเอ้ยยี่สิบเก้าล้านมายี่สิบเก้าล้านมาไอ้เหี้ย ยี่สิบเก้าล้านมายี่สิบเก้าล้านมาแล้วไมค์กูตก ไมค์กูตกไมค์กูตกไอ้เหี้ยเอาเฮ้ย ต่อไม่ได้เลยไมค์กูตกไอ้เหี้ยเอา เอาไมค์กูตกเอาเหี้ยดีใจจนไมค์ตกเลยไอ้สัตว์ เอาไมค์กูตกเออต่อได้แล้วต่อได้แล้วคนดูโอ้โหมาแล้วมาสู้กับยี่สิบเก้าเดือดเดือดหน่อยมามาดิไอสัตว์ ยี่สิบเก้าขอเดือดเดือดมา ขอเดือดเดือดมา ขอเดือดเดือดมาเอ้ยตกอีกแล้ว เฮ้ย มาดิยี่สิบเก้าล้านหรอขอเดือดเดือดมา เฮ้ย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  มันเล่นสายเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยยี่สิบเก้าล้านแรงจังวะไอ้เฮีย โอ้ยเฮียกูตายไหมเนี่ยกูตายไหมเนี่ย เปิด วี สี่ เปิด วี สี่ มันจะเอา วี สี่ มันจะเอา วี สี่ ไอ้เหี้ย มาดิ มาดิยี่สิบเก้าล้านตาย ยี่สิบเก้าล้านตายมาดิไอ้สัตว์มาดิเหี้ย วี สี่ เหมือนกันไอ้เหี้ยร้องสแปมเมอร์เฉยร้องสแปมเมอร์เฉยดูเอาร้องสแปมเมอร์นะร้องสแปมเมอร์นะยี่สิบเก้าล้านตายอ่ะไอ้เหี้ยอยากกล่าวเอาออกหนีกูเลย ยี่สิบเก้าล้านตายออกหนีกูเลยร้องสแปมเมอร์กู combo ไปช็อตๆเมื่อกี้นะโอ้โห แล้วไอ้นี่ใหม่กูตกตลอดเลยโอ้ยแล้วมันต่อยังไงนี่ ไอ้เหี้ย อ๋อ เอาต่อ ไปต่อไม่ได้ต่อไงนี่ เอา ต่อไงนี่กูต่อไม่เป็นอ๋อเนี่ยต่อได้ละ ต่อแน่นๆต่อแน่นๆ ไอ้เหี้ยยี่สิบเก้าล้านตายยี่สิบเก้าล้านตายแล้วออกไอ้เหี้ยโดนกูไปดีโอ้โหโดนกูไปดีโดนกู combo สวนไปดีโอ้โหเจ็บจี๊ดเลยอ่ะยี่สิบเก้าล้านอ่ะไอ้เหี้ย โดน combo สิบล้านกูที่เพิ่งขึ้นไป เป็นไงล่ะ มึงโดนกูไหมล่ะมาเด้ หวานเจี๊ยบอะคนดูโอ้โห แล้วแม่งไม่มีใครมาสู้กับกูเอ้ยนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง เฮ้ยไอ้นี่เปิดไอ้นี่เปิดไอ้นี่เปิด เอาดิ ดึงมา ต่อไป combo นี่แหละ combo ที่แท้จริง อะไรมึงเฮ้ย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  เอามึงเปิด พี วี พี ปะเนี่ยมึงเปิดปะเนี่ย ไอ้นี้ไม่เปิดไอ้นี้เปิดไปเนี่ยเฮ้ยไอ้นี้เปิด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 เอามันก่อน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  มา เออตายดิตายดิเออตายหมดดิตายหมดดิ ตายหมดอ่ะคนดู ไอ้นี่เปิดไหมนี่ไอ้นี่เปิดไหมเอาไอ้เหี้ยมันเปิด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  อ้าว อ้าวอย่างนี้ก็สวยดิอย่างนี้ก็สวยดิ มันเปิดมันเปิดมาดิมาดิโอ้โหนัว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 ไหมนัวไหม สายฟ้าอย่างนัวเลยไอ้เหี้ยอื้อโดนไปเฮ้ยเน็ตปิง นี่โดนกูโดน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 ไป spam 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 ที่อะไรกูใช้ combo ครับน้องมา มันหาว่ากูสแปมหาว่ากูสแปมสายฟ้านะ จริงๆกูเล่นประตูก็ได้นะแต่กูไม่มีสายฟ้าถาวรว่ะน้องแม่ง นี่โดนกูไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนรอ combo รอ combo รอ combo มา combo combo มาดิ ดึงมา รอ combo ไปรอ combo ไป combo ไป combo ไปแล้วไง ประตูหายฮึบโอเคฮึบ เฮ้ยมันลาก มันไปไหนมันไปไหนมันไปไหนมันจะไปไหนมันจะไปไหนกูเห็นกูเห็นหมดกูเห็นหมดมึงจะไปไหน มึงจะไปไหนมึงจะไปไหนอ่ามันดึงกูแล้ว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  มึงจะไปไหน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  เอ้ามันไปไหนแล้ววะอ่าเผากูเผากูหนอมึงเผากูหรอมึงตายได้นะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย นี่ไอสัตว์ตายตายใครตายสามจุดเก้าตายมาดิ <laughs> โดนกูไปดิเฮีย กูไม่ได้เปิด วี สี่ ด้วยต่อให้มันเปิด วี สี่ ด้วยมาดิอ่ะตัวกูเปิด วี สี่ ก่อนกู teleport ไปยันบ้านก่อน มันหาว่ามันจะหาว่ากู spammer ไหมเนี่ยเฮียกูไม่ได้สแปมนะ ไม่ได้สแปมนะแค่ผลมันโกงเฉยๆอ่ะโอ้โห กูจริงๆกูเล่นประตูได้นะแต่กูไม่มีสายฟ้าถาวรนะโอ้โห มาดิโอ้โห เบื่อแล้วว่ะเบื่อแล้วมันออกหมดแล้วว่ามันอันนี้สามทับสามแล้วเนาะ มันโดนสามทับสามแล้วโอ้ออกแล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามค่าหัวของผมไปเรื่อยๆนะครับคนสำหรับคนที่ดูมาใหม่นะครับ ก็อยากจะให้ดูนะครับว่าใครเป็นโนหนึ่งของวงการ Blox Fruits อะครับคือผมก็เล่นได้ได้หมดทุกเกมอะนะอืมแต่ว่า Blox Fruits มันแค่โนหนึ่งอะนะ แต่ว่าแตะก่อนเนี่ยโอ้โหแต่ก่อน พี วี พี นี่มันดีจริงๆนะตอนนี้แม่งโอ้ ต้องพึ่งผลจริงๆว่ะแม่งเอ้ยแต่ว่ากูก็ยังเล่นได้อยู่นะคนดูแล้วแล้วถ้ากูมีประตูถาวร กูไอ้นี่แน่ กูเอามาเล่นแน่ถ้ากูมีประตูถาวรอะนะ อ่าเอ้ยขอแถมหน่อยขอแถมหน่อยมันจะเอากันแล้วขอแถมหน่อยแล้วกันมา ขอแถมหน่อยแล้วกันมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแถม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  ฮึบ ปึ้งเฮ้ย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  มันเล่นประตูมันเล่นประตูแถมหน่อยแล้วกันนะมาโดน ตายหมดโอ้สามทับสามหมดแล้ว โอ้ยังไงก็อย่าลืมรับชมคลิปของผมต่อไปนะครับเป้าหมายของผมคือสิบห้าล้าน